บริษัทเราอะค่ะดำเนินงานมาแล้วประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ดปีในส่วนของงานซ่อมบำรุงอะค่ะเราก็จะมีการแจ้งซ่อมผ่านกระดาษใช้ paper นะคะ
อืมใช่ อืม ใช่
ใช่ค่ะทีนี้พอมี Factorium เข้ามาก็เริ่มสะดวกสบายมากขึ้นนะคะงานเริ่ม
อืม
real time มากขึ้นใช้ Factorium แล้วงานงานไม่มีหายค่ะแล้วก็จะ
อืม
สามารถรู้ได้ด้วยทุกคนสามารถรู้ร่วมกันได้ว่า
อืม
สถานะงานแจ้งซ่อมหรือว่างานซ่อมบำรุงของของแผนกซ่อมบำรุงทั้งหมดอะค่ะมีกี่ job ปิดไปแล้วกี่ job ค้างกี่ job สามารถนำมาบริหารจัดการงานซ่อมได้ค่ะ
อืม
ตอนแรกเราดูที่ที่เพื่อนบ้านก่อนว่ามีใครใช้บ้างนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญที่ตัดสินใจเลยก็คือ demo ทดลองใช้สามเดือนใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งระยะเวลาสามเดือนที่ให้เราทดลองใช้ค่อนข้างที่จะเห็นผล ทั้งในส่วนของคนแจ้งซ่อมค่ะคนแจ้งผู้แจ้งซ่อมอะค่ะเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะก็คือจากปกติแล้วเขาจะแจ้งซ่อมแล้วต้องตามงานซ่อมแล้วก็มีปัญหาเรื่องเข้าซ่อมช้าหรือว่างานไม่ได้รับการดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะน้อยลงส่วนของซ่อมบำรุงก็จะเห็นงานที่สะสมไว้ว่าทำไม่ทำค้างเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใครทำบ้างใครยังไม่ทำใช่ค่ะ